โอ้ ปอหมอไหน มา เจียป้า ขึ้นหรือเปล่า มา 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 พาขึ้นมา เออ เจ้าขึ้นพุ้นเลย
จนเลย เอ้า
เออ ไป
เจ้ายื่นน่ะลองก็ดีนี่น่ะลอง
หรือว่านั่งข้างหน้าก็ได้ ให้เจ้าขึ้นพุ้น พุ้นได้บ่ เออ ไปนำกันได้อยู่ดอก
เออ พุ้นนะ
เออ เอาขาย่อนไปนั่นก็ได้
เออ เอา
เออ เอา
ยำตัวครับ ยำตัวอีก
เออ <laughs> เงื้อติเหมาะเด้อ
เงื้อติตรงไง รถอะไรจะไป
อ๋อ รถเสีย
เออ
โอ้ มากับหลานบ่นี่
เออ หลาน
โอ้ ก่อนมันหยา เออ ไป
ไป ไป ไป
ก็วัดหลาย ขี่เครื่องที่วัดเด้อ ขี่บริษัทโทรศัพท์ที่วัด เดี๋ยวพาผู้โดยสารติดรถมาสองคน <laughs> เออ เอา นี่นะ คนบ้านเดียวกันพี่น้องเอ้ย ผมว่าบ่จักแต่เฮือนเพิ่นอยู่ไส แต่บ่เคยได้ฮู้เลย นั่นไหน บ้านอยู่ไหนนี่ อ๋อ ตะกี้อะ โอ้ เป็นไง ชอบไหมรถไฟฟ้านะ กะละ ไปขี่รถไฟฟ้านะทุกท่าน เจอผู้โดยสารกลางทาง พามาด้วยซะเลย เออ จะได้ไม่ต้องเดินไกล มาแต่ทุ่งนาเนาะ เออ มาแต่ทุ่งนา ผมก็กำลังจะไปเอาที่ชาร์จแบตนะ ที่วัดนะทุกท่าน ลืมเอาไว้ ไปทาสีห้องน้ำวัดมาเมื่อกี้นี่ ไปทาสีห้องน้ำวัดก็เลยลืมที่ชาร์จไว้นั้น ได้ ได้ บ่มีเลย นั่งที่เหมาะมานั่งได้ เออ ดอกสกี สองนะ คุณตากับหลานนะทุกท่าน เดินมาจากทุ่งนา <laughs> เจอกันพอดี อ๋อ หลังหน้า รถเสีย บ่ โอ้ รถเสียก็เลยได้เดิน มันเป็นหยังล่ะรถนะ
นั่งเอากุญแจกับคันรู้
กุญแจก็ขันไม่ได้ <laughs> บายบาย
ขอบคุณมากๆ ครับ
เออ บายบาย
บ๊ายบายด้วย บ๊ายบายด้วย บ๊ายบายนะ
บายบายเป็นหรือเปล่านะ
บ๊ายบายลุง
<laughs>
ขอบคุณมากๆ ขอบคุณ
ครับ อ่ะ ส่งผู้โดยสารเรียบร้อย รถเพิ่นเสีย พี่น้องเอ้ย คนบ้านเดียวกัน ผมจำหน้าแกได้อยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่าแกชื่ออะไร เห็นหน้าแกก็รู้เลย ว่าเห็นประจำนะ เห็นประจำ น่าจะเป็นเพื่อนกับพ่อนะทุกท่านนะ น่าจะเป็นเพื่อนกับคุณพ่อผมนะ เห็นไปงานแต่งงานศพ เห็นแกประจำนะ ไป เราก็ไปต่อนะ โอ้ มีประโยชน์เหมือนกันนะนี่ รถคันนี้นี่ สามารถบรรทุกคนได้นะนี่ เออ สบายๆ นะทุกท่าน เดินทาง ไปเอาสายชาร์จนะท่านผู้ชม ลืมสายชาร์จไว้ที่วัด แหม ลืมได้ยังไง ว่าแต่พี่บ่าวนะท่าน ผมก็ลืมเหมือนกัน <laughs> เออ ว่าพี่บ่าวแล้วมาถึงเราเฉยเลย โอ้ รถคันนี้มันก็วิ่งได้เร็วเนาะ เพิ่มแบตอีกสักสองลูกนี่ มอไซค์วิ่งไม่ทันเลย เดี๋ยวถ้ามีเงินนะ จะซื้อแบตเพิ่มอีกสักสองอัน สองลูก แล้วก็ทำเบรกหน้าให้มันดีๆ หน่อย วิ่งสบาย ไม่ต้องขี่แล้วมอไซค์ ขี่รถนี่แหละ ไปไหนมาไหนก็ขี่รถสามล้อ เราเจอกันแล้วหมา เออ เราเจอกันแล้ว โอ้ ลืมสายชาร์จนะ <laughs> ลืมสายชาร์จ ลืมได้ยังไง เฮ้ย โอ้ ห้องน้ำสวย ทาแล้วสวยมากเลย กลับมาอีกทีก็เกือบค่ำเลยพี่น้องเอ้ย มา เดี๋ยวเอาสายชาร์จก่อน เนี่ย เสียบชาร์จไว้ที่นี่ก็ลืมเลยตลอดเลย หลายรอบแล้ว ไม่ใช่รอบเดียว <laughs> ลืม ไม่ของพี่บ่าวก็ของผมเนี่ยแหละ ลืมตลอด แล้วของผมเนี่ยน่าจะลืมสองรอบแล้ว ทุกท่าน ลืมทั้งสายไฟแล้วก็สายชาร์จ ตอนแรกกะในใจคิดอยู่นะ เออ เราต้องอย่าลืมนะ เสียบคาไว้อยู่ เก็บของขึ้นรถปุ๊บไปเลย ลืมไปเลย <laughs> นะ เดี๋ยวห่อไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะตก ขี่รถไฟฟ้ามันก็ดีเหมือนกัน ประหยัดน้ำมันดี ไม่ต้องเปลืองค่าน้ำมันนะ ประหยัดน้ำมันแล้วก็ชมวิวไปด้วย เสียงมันเงียบดี ไป เดินทางกลับทุกท่าน มีอะไรลืมแล้วล่ะ รอบนี้ <laughs> น่าจะไม่มีอะไรลืมแล้ว เนี่ย ตรงนี้นะ ที่จะมีคนมาทาสีให้นะท่าน ไม่รู้ว่าใครนะ เออ หมา ใจเย็น ใจเย็น หมา เราเจอกันอยู่ เออ ใจเย็น ใจเย็น เบา เบา อ่ะ ขออนุญาตขับรถเดินทางกลับนะท่านผู้ชม อ่ะ ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ